สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพวันนี้ผมดูข่าวนะครับ เกี่ยวกับเรื่องลูกจ้างคนหนึ่ง แม่จะตายแต่ปรากฏไปลางานกับหัวหน้างานนะครับบอกว่า นะลาไม่ได้นะถ้าอยากจะลางานเพื่อไปดูแลแม่ดูใจก่อนตายต้องลาออกไป ผมฟังแล้วเนี่ยครับนักข่าวหลายสำนักมาถามว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยผิดนะกฎหมายแรงงานหรือไม่ผมบอกทันทีเลยครับว่าฟันธงเลยว่าผิดครับเพราะพรบคุ้มครองแรงงานครับเนี่ยฉบับที่ผมให้ดูอยู่เนี่ยครับพรบคุ้มครองแรงงานสี่หนึ่งมาตราสามสิบสี่เขียนไว้ชัดแก้ไขเพิ่มเติมปีหกสอง นะลูกจ้างมีสิทธิ์ลากิจได้ไม่น้อยกว่าปีละสามวันทำงานได้ค่าจ้างด้วยแต่ถ้าจะลามากกว่านี้ก็ลาได้แต่ไม่ได้ค่าจ้าง ในกรณีที่มีความจำเป็นแม่จะตายนี่จำเป็นไหมครับ ตายแล้วไม่ใช่ลุกขึ้นมาใหม่ได้นะ ไม่ใช่งานแต่งนะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่แม่ของลูกจ้างจะตายหัวหน้างานหรือนายจ้างเนี่ยก็ต้องไปอนุญาตให้เขาลา ไม่ต้องไปปฏิบัติตามขั้นตรงขั้นตอนอะไรแล้วครับไม่ต้องรออนุมงอนุมัติไม่ต้อง ที่ผ่านมาศาลฎีกาเนี่ยก็เคยตัดสินคดีประเภทที่ว่า ลาไปดูแลดูแลลูกป่วยแต่นั้นดูแลเป็นปีไอ้เป็นเดือนอันนั้นก็ถือว่าทิ้งงานอันนี้แค่วันสองวันนี่ต้องต้องอนุญาตให้เขาลา นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่ลาเนี่ยเขาเรียกว่าไม่มีความเป็นคนไม่มีความเป็นมนุษย์ไม่ได้คำนึงถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ นะ นะใครจะกล้าไปใช้บริการของคุณนะถ้าคุณโหดคุณเหี้ยมขาดความเมตตาอย่างเนี้ยนะแสดงให้เห็นว่าสถานประกอบการคุณเนี่ยเห็นแก่ประโยชน์ไม่ได้คำนึงถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ตามที่รัฐธรรมนูญรับรองคุ้มครองไว้ นอกจากนี้การที่หัวหน้างานหรือนายจ้างเนี่ยบอกว่า นะถ้าไปร่วมถ้าไปดูแลแม่ นะหรือแม่ตายแล้วเนี่ยไปงานศพเนี่ยให้ลาออกไปการกระทำดังกล่าวคือการ บอกเลิกสัญญาจ้างดังนั้นเมื่อหลอกบอกเลิกสัญญาจ้างโดยไม่มีเหตุอันสมควรไม่มีเหตุเนี่ยก็ต้องชดใช้ นะต้องชดใช้ จ่ายค่าชดเชยตามกฎหมายแรงงานมาตราหนึ่งร้อยสิบแปด และถือเป็นการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมต้องชดใช้ค่าเสียหายด้วย พี่น้องครับลูกจ้างนะครับมีกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะครับไม่ใช่กฎหมายคุ้มครองนายจ้างดังนั้นนายจ้างต้องคำนึงถึงสิทธิแรงงานและ คำนึงถึงความเป็นมนุษย์ศักดิ์ศรีความมนุษย์นะครับฝากไว้แค่นี้ครับดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ